ครับนี่ก็เป็น สวน ผักนะครับที่อยู่หน้าห้องผมนะครับคือปัญหาหลักของเราก็คือ ตัวนี้นะครับหอยทากนะครับ หอยทากก็จะมาสร้างปัญหานะครับคือนี่ครับ เขาก็จะมากัดกินต้น ใบไม้หรือว่าผักของเรานะครับ ผมก็ต้องมาเก็บออกทุกวันเลยนะ อันนี้คือ ตรงบริเวณสวนนะครับ ก็จะมีพวกหอยทากเยอะมาก ปัญหาในการกำจัดก็จะ คือต้องเก็บทิ้งนะครับอย่างเดียวนะครับผมไม่ฆ่านะ เดี๋ยวเดี๋ยวเรามาดูกันนี่นะครับ เนี่ยครับมันก็จะมากัดกินพวกใบ ต้นพืชที่เราปลูกไว้ตรงแถวๆนี้นะครับโดยเฉพาะหน้าฝนนะครับจะเยอะมากครับแถวห้องผมคุกกี้มาดูหอยทากอ่ะ เนี่ยครับหอยทากนะเยอะมากเลยเยอะแยะเลยนี่เห็นไหม นี่นะครับ นี่ผมถ่ายให้ดูนะ นี่นะครับคือเจ้าปัญหานะครับ เอ่อเขาก็จะมากินต้นพืชของเรานะครับ แล้วแล้วข้อเสียของหอยทากก็คือตัวนี้นะครับ เขาจะมี เนื้อเยื่อบางๆนะครับในการเดินนะครับ นี่นี่นะครับผมจับให้ดู พันธุ์นี้นะครับขยายพันธุ์ไวมากและโตเร็วด้วยนะครับ กินใบไม้สุดยอดครับหมดเกลี้ยงเลยเนี่ย เดี๋ยวเรามาดูวิธีกำจัดนะครับวันนี้ผมจะทำกำจัดโดยไม่ฆ่านะครับ คือไม่ได้ฆ่าเขานะ เนี่ยครับ เนี่ยอีกตัวหนึ่ง เนี่ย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 เห็นไหม เห็นไหมเนี่ย เนี่ยหอยทาก นี่นะครับ ตัวหนึ่งครับ จริงๆนะ จริงๆแล้วเยอะมากนะ หอยทากครับหอยทาก ครับนี่นะครับก็คือ เกลือครับ
โรยเกลือ
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งดูสิเกลือก็คือเกลือแกงปกตินี่แหละเนี่ยเกลือทั่วไปนะครับ ใช้เกลือก็ได้หรือว่าใช้ปูนขาวนะครับปูนขาวก็ แนะนำให้ใช้ปูนขาวที่เขาใช้
โรยตรงไหน
โรยในบ่อบ่อกุ้งบ่อปลานะครับปูนขาว ก็มีขายทั่วไปนะครับตามร้านเกษตรภัณฑ์อันนี้เกลือเกลือก็ดีที่สุดครับคือใช้เกลือแกงโรยเอาโรย เนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยว โรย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 ไปรอบๆอีก นี่นะครับคือ หอยทากมันจะไม่กลัว เอ้ยมันจะไม่ถูกกับเกลือนะครับ อันนี้คือผมโรยโรยไปรอบๆนะครับ คุกกี้ลงไป นี่นะครับ ก็คือหอยทากมันก็จะมี มันจะมีเมือกนะครับมีเมือก นี่ครับผมโรยเกลือทั่วๆอย่างนี้นะ คืออันนี้เป็นวิธีป้องกันนะครับไม่ใช่วิธีฆ่าฆ่าหอยทากนะ คือโรยเกลือหรือว่าปูนขาวนะครับ อ่าแต่ผมว่าเกลือน่าจะดีกว่าเพราะว่ามันมีความเค็มนะครับ หอยทากก็จะไม่ หอยทากเขาก็จะไม่คลานมาแถวนี้นะครับเพราะว่า ตรงตรง หอยทากก็จะมีเอ่อ เอ่อเนื้อเยื่ออ่อนๆนะครับแล้วมาโดนเกลือก็จะ เขาก็จะไม่ชอบนะครับจะแสบแล้วก็จะหนีไปนะครับอันนี้ผมโรยเกลือนะครับโรยเกลือทั่วเลยนะ นี่นะครับ นี่นะครับดู เกลือนะครับ เกลือกับปูนขาวนะครับก็ จะหมดปัญหาหอยทากมารบกวนพืชผักนะครับ ก็คือ อาจจะต้องใช้เกลือจำนวนมากพอสมควรนะครับคือโรยโรยให้รอบๆนะครับอันนี้ผมโรยให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับ วิธีนี้ก็ได้ผลมากครับผมใช้วิธีนี้นะครับ ครับนี่นะครับก็จับมาได้แล้วนะครับหอยทาก นะครับเขาก็จะมี เยื่อบางๆตรงนี้นะครับเวลาเดินก็จะใช้ตรงนี้เดินไปเรื่อยๆนะครับ เสร็จแล้วพอเข้ามาโดนกับเกลือนะครับ โดนกับเกลือเขาก็จะ อ่า อ่าแสบนะครับไม่ชอบแล้วเขาก็จะหนีไปนะครับตัวนี้นะครับ เป็นวิธีป้องกัน อ่าที่ดีที่สุดนะครับก็คือโรยเกลือนะครับโรยเกลืออย่างนี้นะ นี่โรยเกลือให้ทั่วๆเลย หรือถ้าไม่มีก็ปูนขาวนะครับแต่เกลือน่าจะดีที่สุดนะครับ ผมแนะนำให้ใช้เกลือนะครับ คือไม่ได้ทำให้เขาตายนะครับเข้ามาโดนแล้วเขาก็จะหนีไปนะครับไม่ไม่มานะครับอันนี้อันนี้เยอะมาก นี่ผมจะให้ดู นี่ครับ โอเคครับ